อาถรรพ์บัลลังก์อยุธยา เรื่องแปลกหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสวรรคต ผู้ใดไม่ใช่สายเลือดเดียวกันกับพระองค์ มักจะอยู่ในราชบัลลังก์อยุธยาไม่เป็นสุข เป็นที่รู้กันค่ะ ว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง ที่ได้กอบกู้อิสรภาพ ให้อาณาจักรอยุธยา ได้กลับมาเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง และภายหลังเมื่อพระองค์ได้เสด็จสวรรคตไปแล้ว ก็ถูกยกย่องให้ประดุจดั่งเทพเจ้า หรือเทวดาประจำเมืองพระองค์หนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยกล่าวกันว่าทรงมีรูปปั้นแกะสลักพระองค์ ประดิษฐานอยู่ที่โรงพระแสง อีกทั้งศาสตราวุธต่างๆ ที่พระองค์เคยใช้ในการออกศึกล้วนแล้วแต่กลายเป็นของมีค่าทางจิตใจ และบางชิ้นก็กลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองค่ะ อย่างเช่นพระแสงของง้าว และพระแสงดาบที่พระองค์ทรงใช้อยู่เป็นประจำ ก็กลายเป็นของที่อยู่ในพระราชพิธีราชาภิเษก นอกจากนี้ค่ะ พระนามที่ใช้เรียกกษัตริย์อย่างเป็นทางการ สมเด็จพระสรรเพชญยังถูกใช้ต่อมากับพระมหากษัตริย์อีกหลายพระองค์ ความยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าพระองค์ยังมีภาพจำในหมู่ราษฎรที่เป็นดังวีรบุรุษ จึงมีการเล่าขานประวัติของพระองค์ชั่วลูกชั่วหลาน ซึ่งก่อนเสียกรุง ภาพจำของพระองค์ในหมู่ราษฎรก็กลายเป็นนิทาน กลายเป็นตำนานที่ให้ผู้คนได้เล่าสู่กันฟังต่อๆกันมา เช่นในคำให้การชาวกรุงเก่า ซึ่งใครที่ไม่เคยได้ศึกษาไม่เคยอ่าน แอดมินก็แนะนำให้ไปลองอ่านดูนะคะ เราก็จะได้เห็นมุมมองของราษฎรที่มองพระมหากษัตริย์พระองค์นี้ว่าเป็นยังไงในยุคนั้น ตัดกลับมาค่ะ ด้วยความที่พระองค์ทรงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ทรงเป็นบรรพบุรุษที่ผู้คนต่างกราบไหว้และนับถือ ทำให้มีเรื่องเล่าแปลกๆว่า พระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยานี้ ถึงแม้ภายหลังจะมีการแย่งชิงอำนาจกันให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่ว่าบัลลังก์จะเปลี่ยนมือไปในทิศทางใดก็ดี ส่วนใหญ่ผู้ที่จะสามารถสืบราชสมบัติต่อไปได้ และอยู่อย่างผาสุกนั้น ก็มักจะเป็นผู้ที่มีเชื้อสายราชวงศ์สุโขทัย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ด้วยธรรมเนียมโบราณ มักจะไม่นับเชื้อสายทางฝ่ายพระราชมารดา แต่จะนับเชื้อสายทางฝ่ายพระราชบิดาค่ะ เหตุนี้หากเราลองเจาะลึกกันดีๆ เราก็จะเห็นว่ากรุงศรีอยุธยา ลำดับของกษัตริย์ตั้งแต่สมเด็จพระนเรศวรลงมา มีพระมหากษัตริย์ที่คาดว่าจะไม่มีสายเลือดเชื้อพระวงศ์สุโขทัยอยู่เลย แค่เพียงไม่กี่พระองค์ค่ะ และแต่ละพระองค์ก็มักจะอยู่ไม่เป็นสุขนัก บางพระองค์ก็ได้ครองราชย์อยู่เพียงไม่นาน เผลอๆก็ไม่กี่วันเองค่ะ ก็ต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานา โดยแอดมินจะเล่าให้ทุกท่านได้เห็นภาพถึงอาถรรพ์ราชบัลลังก์อยุธยานี้ โดยไล่เรียงไทม์ไลน์เพื่อง่ายต่อการเข้าใจภาพรวมทั้งหมดและสัมผัสได้ถึงเสียงร่ำลือแห่งอาถรรพ์นี้กันค่ะเริ่มจากสมเด็จพระเอกาทศรถได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชต่อมาภายหลังสมเด็จพระเอกาทศรถเสด็จสวรรคตโอรสของพระองค์ที่มีพระนามว่าพระศรีเสาวภาคย์ได้ขึ้นครองราชสมบัติทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระศรีเสาวภาคย์ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะจากนั้นพระองค์ก็ทรงครองราชย์อยู่ได้เพียงแค่1 ปีเศษก็ถูกลูกศิษย์ของพระพิมลธรรมอนันตปรีชาและสมัครพรรคพวกก่อการยึดอำนาจต่อมาพระพิมลธรรมอนันตปรีชาก็ได้ลาผนวดขึ้นครองราชย์ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพระองค์มีความเป็นมาทางสายเลือดที่ค่อนข้างจะคลุมเครือค่ะบางก็บอกว่าพระองค์เป็นพระราชโอรสพระองค์หนึ่งของสมเด็จพระเอกาทศรถและบางหลักฐานบางตำนานก็บอกว่าพระองค์เป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ได้ออกผนวดหลังสิ้นรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรจนเมื่อสมเด็จพระเอกาทศรถเสด็จสวรรคตพระองค์และบรรดาข้าราชการฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ก่อการยึดอำนาจสมเด็จพระศรีเสาวภาคย์ขั้วอำนาจฝ่ายสมเด็จพระเอกาทศรถเดิมจนสำเร็จค่ะอย่างไรก็ดีค่ะราชบัลลังก์ก็ยังอยู่ในสายเลือดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเสด็จสวรรคตพระราชโอรสจึงได้ขึ้นครองราชสมบัติมีพระนามว่าสมเด็จพระเชษฐาธิราชพระองค์ทรงมีพระชนอยู่เพียงแค่15 พรรษาทรงครองราชย์อยู่ได้ไม่นานก็ถูกขุนนางชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มีนามว่าเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ทำการยึดอำนาจและนำพระองค์ไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์หลังจากนั้นก็ให้พระอนุชาของสมเด็จพระเชษฐาธิราชขึ้นครองราชสมบัติคนทั้งหลายเรียกพระนามว่าสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ค่ะแต่พระองค์ทรงมีพระชนมายุน้อยแค่9 พรรษาเท่านั้นยังไม่สามารถว่าราชการใดๆได้เลยจนเมื่อพระองค์ครองราชย์ได้ราว6 เดือนสถานการณ์บ้านเมืองก็เริ่มวุ่นวายจนในที่สุดเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ก็ได้เข้ามายึดอำนาจอีกครั้งและรอบนี้ก็ได้ตั้งตนเป็นพระมหากษัตริย์ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททองยุคของพระองค์ถึงแม้จะได้เป็นกษัตริย์แต่ก็ต้องสังหารผู้คนไปมากมายอีกทั้งประวัติศาสตร์ในช่วงนี้ถูกตีออกเป็น2กระแสสำหรับสายเลือดของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองว่า 1. พระองค์อาจจะทรงเป็นพระราชโอรสลับของสมเด็จพระเอกาทศรถก็เป็นได้ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็หมายความว่าสายเลือดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะยังคงไหลเวียนอยู่แม้จะเปลี่ยนราชวงศ์ไปก็ตามแต่ทว่าบางหลักฐานค่ะก็บอกว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเดิมทีเป็นเพียงลูกขุนนางมีบิดาเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นเครือญาติกับพระมารดาของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมแต่ทว่าพระมารดาของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนั้นก็เป็นแต่เพียงพระสนมเหตุนี้จึงอาจจะกล่าวได้ว่า สมเด็จพระเจ้าปราสาททองไม่ได้มีสายเลือดราชวงศ์สุโขทัยอยู่เลย ซึ่งก็สอดคล้องกับพฤติกรรมการยึดอำนาจและกวาดล้างราชวงศ์สุโขทัยอย่างหนักหน่วง อีกทั้งชีวิตของพระองค์เองก็ไม่ได้อยู่เป็นสุขนัก เพราะต้องคอยระวังกบฏอยู่ตลอดเวลา จากนั้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าปราสาททองสวรรคต สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าชัย พระราชโอรสองค์โตก็ได้ขึ้นครองราชย์แต่ก็อยู่ได้เพียงไม่นานค่ะ ก็ถูกพระนารายณ์ซึ่งมีสายเลือดของสมเด็จพระนเรศวรได้ร่วมกันกับพระเจ้าอา พระศรีสุธรรมราชา ก่อการยึดอำนาจ จากนั้นพระศรีสุธรรมราชาก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์ก็ครองราชย์อยู่ได้ไม่นานค่ะ เพราะไม่ใช่สายเลือดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเช่นกัน ไม่นานนักก็มีเรื่องผิดใจกับสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งในขณะนั้นทรงเป็นวังหน้า จึงได้เปิดศึกกับพระเจ้าอา เป็นสงครามกลางเมือง สุดท้าย สมเด็จพระนารายณ์กำชัยชนะ คราวนี้สมเด็จพระนารายณ์ก็อยู่ยาวค่ะ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระราชบิดา เป็นราชวงศ์ปราสาททอง และมีพระราชมารดาเป็นราชวงศ์สุโขทัย แน่นอนว่าพระองค์มีสายเลือดขัตติยะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไหลเวียนอยู่ นอกจากนี้ในรัชกาลของพระองค์ยังได้ทำสงครามกับอังวะถึง2รอบ รอบแรกป้องกันการรุกรานของอังวะ และรอบสองพระองค์ได้ส่งกองทัพไปบุกตีอังวะถึงแดนพุกาม นอกจากนี้พระองค์ยังเข้าไปบุกตีเชียงใหม่อีก2รอบ นอกจากนี้แล้วพระองค์ยังทรงได้สมญาท้ายพระนามว่าเป็นมหาราชอีกพระองค์หนึ่งของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ต่อมาเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตการแย่งชิงอำนาจภายในกรุงศรีอยุธยาก็เริ่มขึ้นอีกรอบ คราวนี้ขุนนางที่ดำรงตำแหน่งเป็นพระเพทราชากรมคชบาลได้ยึดอำนาจกรุงศรีอยุธยาไว้ได้ และขึ้นครองราชสมบัติเป็นสมเด็จพระเพทราชา พระองค์ไม่ทรงมีสายเลือดของราชวงศ์สุโขทัยเลย ทั้งฝ่ายมารดาและบิดาของพระองค์ก็เป็นสามัญชน ทำให้การขึ้นครองราชย์ของพระองค์อยู่ไม่เป็นสุขนัก พระราชประวัติในช่วงขึ้นครองราชย์ของพระองค์เต็มไปด้วยกบฏ และมีกลุ่มขั้วอำนาจทางการเมือง และความขัดแย้งตลอดรัชกาล จนมีบันทึกชาวต่างชาติวิจารณ์พระองค์ค่ะ ว่าภายหลังการขึ้นครองราชย์พระองค์มีพระทัยเปลี่ยนไป โหดร้ายขึ้น และทรงหวาดระแวงขุนนางของพระองค์เอง แต่ทว่าพระองค์ก็ได้อุปการะเลี้ยงดูพระราชโอรสลับของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งทั้งหลักฐานชาวต่างชาติและหลักฐานไทยต่างก็พูดไปในทิศทางเดียวกันว่า พระองค์ได้มีบุตรบุญธรรมเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ภายหลังบุตรบุญธรรมคนนี้ก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์ค่ะ ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี หรือที่ชาวเมืองเรียกขานกันว่าพระเจ้าเสือ พระองค์ทรงมีสายเลือดราชวงศ์สุโขทัย อันเป็นเชื้อราชวงศ์เดียวกันกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังจากนั้นค่ะ ลูกหลานของสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี ก็ได้ปกครองกรุงศรีอยุธยาสืบต่อมา จนกระทั่งกรุงแตกอันแสดงให้เห็นว่าการสืบเชื้อสายเลือดขัตติยะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือราชวงศ์สุโขทัยหากไม่ได้ปักใจนับเพียงแต่สายเลือดฝ่ายพระราชบิดาก็อาจจะแสดงให้เห็นได้ว่าสายเลือดของราชวงศ์สุโขทัยอันเป็นวงเดียวกันกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ปกครองกรุงศรีอยุธยามาจนกรุงแตกแม้ว่าจะมีการแย่งชิงราชบัลลังก์นองเลือดกันอยู่หลายครั้งแต่ในทุกๆครั้งสายเลือดเดียวกันกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็จะสามารถเข้ามายึดพระราชบัลลังก์ของกรุงศรีอยุธยากลับคืนมาได้ทุกครั้งเหตุนี้จึงไม่แปลกค่ะที่จะมีใครคิดว่าอาจจะมีเรื่องของอาถรรพ์หรือแม้แต่พระเดชานุภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคอยปกปักรักษากรุงศรีอยุธยาอยู่แม้แต่กระทั่งในช่วงกรุงศรีอยุธยาถึงคราวเสื่อมอำนาจมีชะตาถึงคราวแตกดับก็มีตำนานหนึ่งเล่าว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงแสดงฤทธิ์เตือนลูกเตือนหลานเป็นลางบอกเหตุร้ายว่ารูปหล่อพระนเรศวรเจ้าซึ่งประดิษฐานอยู่ที่โรงแสงในได้กระทืบพระบาทสนั่นไปทั้งสี่ทิศอากาศก็วิปริตผิดแผกท้องฟ้าเป็นสีแดงอยู่หลายวันจนเมื่อกระทั่งกรุงแตกพม่าเริ่มบุกเข้ามาในเขตกำแพงเมืองบันทึกของพม่าก็ได้พูดถึงเหตุการณ์แปลกๆว่าได้มีแผ่นดินไหวขณะที่ทัพพม่าบุกเข้ามาประชิดกรุงด้วยเหตุนี้จึงอาจจะสันนิษฐานได้ว่าแผ่นดินไหวครั้งนั้นเพื่อเตือนลูกเตือนหลานและพลเมืองอยุธยาให้ทราบเหตุหรืออาจจะคิดได้ว่าดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกลิ้วอยู่เมื่อเห็นพวกพม่าเข้ามาประชิดตีกรุงศรีอยุธยาให้แตกได้อีกครั้งภายหลังยังมีผู้อ้างว่าได้อัญเชิญรูปหล่อพระนเรศวรเจ้าซึ่งประดิษฐานอยู่ที่โรงแสงอันเป็นรูปแกะสลักไม้ออกมาได้ทันเวลาและก็เก็บงำไว้เป็นความลับภายหลังได้มอบให้รัชกาลที่หนึ่งสุดท้ายแล้วไม่ว่าเรื่องการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์อยุธยาจะมีเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์ด้านสายเลือดและสิทธิธรรมหรืออาจจะเป็นที่ระบบการปกครองยุคนั้นที่แย่เต็มทนก็ตามค่ะแต่อย่างน้อยๆเรื่องทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรมมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาปัจจุบันอยุธยาถึงแม้จะไม่ใช่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แล้วแต่ก็ยังโอบอุ้มอารยธรรมความเป็นมาของชาวสยามต่อไปรวมถึงยังเป็นเส้นเลือดใหญ่ในทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและศิลปวัฒนธรรมค่ะวันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ